แต่ ก็ต้องมาร้องเรียน กลุ่มคนเดิมๆกลุ่มคนเดิมๆร้องเรียน ไปอยู่ที่นู่น เป็นยังไงล่ะ ไปร้องเรียนเขาอีกไปร้องเรียนเรื่อง อันนั้นน่ะ ชิงโชคชิงเชิกอะไรเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไง ฮะ ตอนนี้เป็นยังไง หมดปัญญา ทำไมต้องใช้คำว่าหมดปัญญาคือเพราะเขาไปอยู่ไกลแล้วมันไม่มีกระแสเพราะไม่มีกระแสกูไม่อยากร้องเรียน คือกลุ่มคนกลุ่มเดิม คนเดิมๆ <laughs> ไหมไทยคนเดิม ร้องเรียน ที่อื่นมีไหมมีแต่ไม่ทำ มีแต่ไม่ทำ นั่นเป็นการร้องเรียนเพื่อจะไปการกลั่นแกล้งหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละผมถึงบอกแล้วไง คนพวกนี้ เขาไม่ต้องการความสงบไง เขาไม่ต้องการความสงบ นั่นแหละ ต้องการความวุ่นวายสร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านทั้งที่ชาวบ้านทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไร ชาวบ้านเขาก็อยู่ของเขามา กี่ชั่วอายุคนแล้วเนี่ย กี่ชั่วอายุคน ที่อยู่ตรงนี้ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกคน คดีที่เป็นคดีดัง มันก็ เขาเรียกอะไร คดีดังที่เกิดขึ้นมันก็จางหายไปแล้ว ไม่มีกระแสแล้ว ไม่มีกระแส ไม่มีกระแสรอแต่ฎีกาเนี่ยเห็นไหมฎีกาก็รอลุ้นกัน ก็หมดจากฎีกาแล้วก็ว่ากันไป แต่คนที่กลุ่มคนที่กำลังพยายามที่วุ่นวายก่ายกองอยู่เนี่ยมันทำไปเพื่ออะไร มันทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าผลประโยชน์ไง ผลประโยชน์ คนหนึ่งได้ทำคลิปคนหนึ่งได้ไลฟ์สด ได้ค่าน้ำมันได้ค่าจ้างเดินถอกเดินทางผลประโยชน์ เขาทำเพื่อผลประโยชน์ มันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละครับ กลั่นแกล้งไหมล่ะ มันก็ต้องมองดูซิว่ากลั่นแกล้งมันมีพื้นที่เยอะแยะมากมายทำไมไม่ไปทำ วนอยู่นี่แหละ นั่นแหละ ตัดใจเทวดา มันเป็นอย่างนั้น กลุ่มคนพวกนี้ก็หาผลประโยชน์ครับ มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะไปหาผู้ว่าเดี๋ยวจะไปหารองเดี๋ยวจะไปหาในอำเภอคือทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านวุ่นวายอ่ะ ทำกันยังไงก็ได้ให้ชาวบ้าน ไม่ได้เอกสาร มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นในลักษณะนั้น เอาสมมุติว่าทำไป สัก 2-3 เดือน 2-3 เดือนไม่เกิดอะไรขึ้น 2-3 เดือนไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่สามารถ ผมจะบอกให้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยก็มาตรวจแล้ว แล้วเขาจะไปตาม ไปตามที่สภ.เต่างอยไปตามแล้วไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นล่ะไปตามนี่ ไปตามที่ไหนไปตามหาผู้บอกผู้ว่ามันบอก แล้วทีนี้มันเกิดอะไรเกิดขึ้น ก็มันเกิดความวุ่นวายไง ผลประโยชน์มันก็เกิดผลเสียกับใครเกิดผลเสียกับชาวบ้าน เนี่ยกลุ่มคนพวกนี้มันเป็นอย่างนี้นะ กลุ่มคนพวกนี้มันเป็นอย่างนี้ที่อื่นมีไหมมีแต่ไม่ทำ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไปเพราะอะไร อิจฉาริษยาโกรธเกลียดเครียดแค้น ลักกี้ ลักกี้ ไม่ต้อง เดี๋ยวรอดูเถอะ เดี๋ยวก็หาเรื่อง เดี๋ยวแม่นางเอกเขาเอาปลาร้ามาขาย เดี๋ยวแม่นางเอกเขาเอาปลาร้ามาขายเดี๋ยวก็หาเรื่องร้องเรียน เดี๋ยวก็หาเรื่องร้องเรียน หาเรื่องร้องเรียนเรื่องปลาร้าอีก เดี๋ยวหาเรื่องร้องเรียนเรื่องสินค้าเขาอีก เดี๋ยวก็หาเรื่องร้องเรียนโฆษณาเกินจริง โน่นนั่นนี่อีก คนพวกนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นโรคอะไรอย่างหนึ่งหรือเปล่าโรคเห็นคนอื่นมีความสุขแล้วรับไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ คือ เอาดิจริงๆนะ เดี๋ยวก็ <laughs> โดนร้องเรียน เดี๋ยวจะหาว่าขายปลาร้าเกินจริงอีก โอ้ยแสบคักน้ำปลาเด็กแสบคักแสบคัก จะมันนัวจะมันคักจะมันใส่แล้วมันโอ้ยจะมันแสบฟ้าขาดแต่ก็จะบอกว่าการที่ใช้คำว่าแสบฟ้าขาด เป็นการโฆษณาเกินจริง เราต้องเร่งตรวจสอบ อ้าวอีหลี อันแหละ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ คนพวกนี้หาแต่เรื่องร้องเรียนนะ มันเป็นอย่างนั้นคือ พอทำอะไรใครไม่ได้ พอทำอะไรใครไม่ได้ก็จะโวยวาย ตอนเป็นเด็กคนพวกนี้จะสไตล์แบบขี้ฟ้อง ฟ้องพ่อฟ้องแม่ไงฟ้องครูไง ฟ้องเจ้าฟ้องนายในสไตล์นี้แหละ คือทำอะไรไม่ได้เขาเรียกอะไร ทำอย่างเขาไม่ได้ ทำอย่างเขาไม่ได้กูก็จะทำลายไง ถ้ากูไม่ได้กูก็จะทำลาย มันเป็นอย่างนั้นนะคนพวกนี้ กลุ่มคนพวกเนี้ย ถ้ากูไม่ได้อะถ้ากูไม่ได้กูก็จะทำลาย เออ กูขายปลาร้าแข่งเขาไม่ได้กูก็จะทำลายมันทิ้ง เออ มันเป็นอย่างนั้น เนี่ยมันเห็นยิ่งนานไปนานไปมันยิ่งเห็นภาพชัดเจนนะ ยิ่งเห็นภาพชัดเจน ผมว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาคงเบื่อแหละ เขาเห็นหน้าคงเบื่อแหละเขาบอกโอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้ยอีกแล้วเหรอ นั่นแหละ ลักกี้เดี๋ยวตีได้นี่ กี้ ไปนอนลูก ไปนอน เออ มันเป็นอย่างนั้นครับ มันเป็นอย่างนั้น ถึงเราไม่ เนี่ยเราก็อยู่ของเรานะจริงๆชีวิตไอ้ไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมตั้งแต่ นานมาแล้วแหละ ผมก็ไม่ใช่ สายฟาดเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็คุยกันไปปกติ แต่ว่าเนี่ย คือคนพวกนี้มันต้องไปรักษาน่ะไปกินยาน่ะ ต้องไปเช็คสมอง เกิดมานี่คือพ่อแม่ไม่รักหรือเปล่าไม่รู้ เกิดมาแล้วแบบว่าเมียไม่สนใจหรือเปล่าไม่รู้ ตื่นเช้ามาต้องหาเรื่องไปร้องเรียนคนนั้นร้องเรียนคน อยู่ไม่สุขหรือเปล่าไม่รู้นะ เหมือนกับอียานน่ะ อียานตื่นเช้ามาหาเรื่องด่าคนไง คือตื่นเช้ามานี่กูต้องหาเรื่องด่า กูไม่ได้ด่าใครนี่กูจะตายห่ากูจะลงแดง เห็นนะเสริมจูงควายเฉยๆกูก็หาเรื่องด่า โอ๊ยทำไมต้องจูงวะทำไมไม่เอาใส่รถเอ้าอีคุ้ยเอ้ย ก็ถนนมันมาไม่ได้กูถ่ายคลิปให้ดูอยู่ รถก็วิ่งผ่านไม่ได้ เขาก็ต้องจูงควายมาตัวเนาะ อันนี้ก็โง่อีก คือเรื่องฉลาดเรื่องโง่ๆเนี่ยมันฉลาดอยู่นะ มันเป็นอย่างนั้นคือตื่นขึ้นมากลุ่มคนพวกนี้นะ คือต้องหาเรื่องด่าคน ต้องหาเรื่องด่าหาเรื่องติ คือมันไม่มีอะไรนอกจากตื่นเช้ามาแล้วต้องดูคลิปคนนั้นคนนี้แล้วเอามาจิกด่า แล้วก็เล่าไล่เลียงไปถึงพ่อแม่เขา นั่นน่ะจริงๆนะ มันเป็นอย่างนั้น แต่ถามว่าออกจากห้องไปทำคลิปอย่างอื่นได้ไหม อียานพาผัวไปกินข้าวไปนั่นไปนี่ชิวๆไม่มีโมเมนต์นั่นเลยไม่เคยมีโมเมนต์พวกนี้เพราะว่าชีวิตคนพวกนี้เขาไม่เคยมีความสุขกันชีวิตไม่เคยมีความสุขชีวิตแบบ อยู่แต่ในห้องขังไง จริงๆแล้วมัน ชีวิตอียานมันก็เหมือนอยู่ในคุกนะถ้าตัดเรื่องโทรศัพท์ออก ตัดเรื่องอินเทอร์เน็ตออกมันก็ไม่ต่างอะไรกับคุกหรอกครับจริงอยู่ในห้องแคบๆเดินไปเดินมานับรอยตีนอยู่นั่นแหละ คือคนพวกนี้ก็คือเกิดมาอยู่ในสถานะรอ ครับ รอวันตายไงคนพวกเนี้ย มันไม่ใช้ชีวิตไงเห็นคนอื่นมีความสุขเนี่ยเห็นคนอื่นมีความสุขมันเลยเกลียดไง เห็น แม่นางเอกเขาไปกอดยาย คนพวกนี้ก็จะตายห่าไง เห็นคนอื่นมีความสุขนี่จะตายนะ คนพวกนี้มันรับไม่ได้นะ นั่นแหละ ผมจะบอกให้มันเป็นอย่างนั้นอาการของคนพวกนี้มันเป็นอย่างนั้น ไอ้คนหนึ่งไอ้พลเมืองดีไอ้พลเมืองดีตื่นเช้ามาไม่หาเรื่องไปร้องเรียน ไม่หาเรื่องไปร้องเรียนก็ไม่ได้ เดี๋ยวลงแดงตายตื่นเช้ามาต้องเอาแล้ว ต้องโทรหาคนนั้นคนนี้แล้วฮัลโหลครับครับ ครับครับ ท่านรองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหานะครับ ครับมีเรื่องครับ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  ครับผมครับผมครับ ขอบคุณมากครับผม ครับ ครับครับครับแล้วก็โอ้ยเห็นไหมมึงเจอแน่มึงจะได้กูตามเห็นไหมเห็นไหมกูตามเห็นไหมเห็นไหมนะมึงเจอมึงเจอมึงเจออะไรวะ ไม่รู้ก็ช่างคุ้มไปก่อน มึงเจอแน่มึงเจอแน่นี่ คือมุกเล่นโทรศัพท์โทรหาได้ครอบจักรวาลเนี่ยแม่งหากินได้ทั้งชาติอ่ะ จริงๆเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้มันเป็นอย่างนั้นไง